กราบสบายดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องละเอฟซีมันก็ถกทานเนาะเอฟซีสองของน้องติ้งชาแนลนาะยินดีตอนฮัปมดทุกคนเดอ้อเขาสู่อสองน้องติ้งชาแนลทุกคนแป๊กใจว่าเมนนื่อวาพบกับติ้งในะคลิปมดใหม่เนะาะจะบอลเป็นคลิปสร้างบุญเนาะทุกคนเมืนน่อวานติ้งมาบานมาบานเกิดของตัวเองแต่ว่าติ้งมีคลิปหนึ่งแล้วเนาะแต่ยังบ่ทันเอาลงเลยเถอะเนาะมาฮอดคำทุกคนเพราะว่าออกพันซาแล้วก็คอมพดีพักเวียกเนาะ พักเวียกพักงานห้ามือเนาะติ้งก็เลยวาได้ลงมาห้าเมคิดฮอดเมยเนาะแล้วก็มาฮอดก็เห็ดเวียกปั๊บเลยเพราะว่าอยู่บ้านมีเวีกยกไล่ทุกคนเป็นเวียกไฮเวียกส่วนเวียกนาเนาะแล้วก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเดแล้วก็มาเก็บยางพาราทุกคนติ้งติ้งฮาบอยูน่เมนอันขู่เนาะอีมาเก็บยางพารายู่ส่วนฝนก็ตกเมื่อวันนี้ติ้งมานะฝนตกแห้ง ทางเข้าบ้านพี่นอ้องเลยบ้านเมืองเ,เพื่อนนี้เส้นทางดีแต่ว่าทางเข้าบ้านติ้งนี้คือขั้นใดทุกคนเลยคิดสภาพเบื้องละว่ามันว่ามัน,ว,มนว่ามันเพียงเบาหรือว่ามันจังไถ่านาะเป็นคุ้มแถวว่าอีเมกับอันเอื้อยอายข้าเจ้าเก็บเข้าห้ากเรียววันนี้เนาะติ้งมาพอทันก็คงพอดีผักมื้อวันเศร้าเมื่อวันนี้เป็นมื้อวันเศร้าเมื่อวนนี้เป็นมื้อวันทิศเนาะคอมดีมาฮอดบ้านจะให้ทุกคนเบิ้งวิว อันนี้มันส่วนยางเนาะแล้วก็อันนี้มันนานายุ่เหืนอนนี่แหละเป็นนาข้องเมเนาะแต่ว่าเอาเข้าแล้ววันนี้เข้าก็ได้น้อยทุกคนได้เข้าเสาปลายเป่าซื้อเนาะเพราะว่านา้อยี่เป็นต้นไมเกียดด้วยทุกคนพี่น้องฟังได้ฮูโบ,บะไมเกียดในเห็ดจังใดมันจึงเข้าแล้วก็เขาจะวิธีใดว่ามันเข้าเกียดเนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิรงวิวเดย์ทุกคน ตัวนี้เป็นไมเกตเนาะแม่แม่ติ้งก็พอติ้งปุ๊กตังแต่ติ้งเข้าปอห้าเนาะตอนนั้นติ้งอายุแมนเจ็ดปีเนาะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวนี้ติ้งก็ได้สาวสาวหกปีแล้วเนาะส่วนไมเกินี่ก็ใหญ่สมควรใหญ่เลือกติ้งอีกเนาะทุกคนเด้ดต้นมันงามงาม,งามด้วยทุกคนแต่ว่าเข้าแม่อย่างวิธีค่ายเธอเนาะบอกว่าเกตมันเข้าบอหรือว่าบบเข้านะอย่างก็มีไล่คนออกมาเบิ่งเนาะจะเป็นคนจีนบบ เป็นพี่น้องฟังไทยก็ผู้อันค่า่ายประเภทไม้นี่แหละเพิ่นก็เข้ามาเบิง่งเราแต่ว่าเพิ่นว่าจะเอาอยาม,มาให้ใส่เนาะแต่ยังม,มาใส่นี่ยงามแหงทุกคนงามงามเดี๋ยวขึ้นมาอีกจะเป็นส้นยางเนะาะก็ดีใจฮะแหละทุกคนได้มาบานเก้อทุ่มตัวเองเนาะติ้งก็ออกบานไปแตงแต่ตอายุเจ็ดปีเนาะเดี๋ยวนี้ก็สาวหกปีแล้วทุกคนเลยคิดฮอด เี่ดบ้านแต่ก็ส่วงก่อนท่านก็หักได้หมายอยู่แต่ว่าคือว่าลหละเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานนาะคาดเบียยคาดงานบา่ได้ถ้าคาดก็เพิ่นกว่าจะตัดเงินเพราะว่าเขาเป็นลูกจ้างเนาะมันนี้เป็นส่วงเก็บยางส่วงนี้ก็อย่าง,งานั้นปาดยางได้อยู่นาะคขัน่าแม่นส่วงเข้าฝ้นจึงบ่ได้ปาดอันนี้ก็แมนทุกคนตัวนี้มันเป็นส่วนข้องเอือยเนาะส่ะวนของเอื้อของติ้งเอง เพิ่นกำลังปลูกได้ซ่งปีนี่แหละวิวนะคนหน่อยอ้นทางเทิงนี่เป็นส่วนไม้ส่วนไม้ยางบนติ้งขึ้นมากินส่วนไม้เกตต้นยางก็ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งใหญ่แท้ใหญ่เด้ปลูกพร้อมเดียวกับอันติ้งใหญ่ออกจากบ้านเนาะตอนอายุติ้งเจ็ดปีไม้เกตกับยางพลาสตนี่ปลูกพร้อมเดียวกันเลยใหญ่อันนี้ มืวว่อเช้านนวันนี้มาปั้นเนาะเพราะว่าวันนี้ฝนตกเต็มแล้วมื้อนี้จริงๆจะมาเก็บนะอันนี้ปั้นทรงเถ้าซ้ำเถ่อ,อจริงเต็มเกาะอยาอกโอ๊ไลายด้วยทุกคนเย็นจดชื่นล้านเศร้าก,กับเอื้อยขึ้นมาถึงแล้วซองมือกรนเม็นเมงติ้งกับอันเอื้อยมาเก็บแต่ว่าไม่ติ้งก็อนนายุไล่แล้๋ยวเราติ้งก็ จะจ้างคนมาซวยแต่ว่าเมย์บ่ให้จ้างเมย์ยากเห็ดเองนี่ติ้งกันเลยวะลงมาเชื่อมายำเมย์เดียก่นเลยมาซวยเก็บยางเนอื่อยมันเป็นดอยด้วยคนมันบ่เพียงมียางเก็บเปล่าไปก่นอนฮอนทุกคนเที่ยวซ่องเนาะมาเก็บนี่เที่ยวซ่องนะบัง <laughs> ห้อเงินเนาะพี่น้องเนาะห้อเงินบมเมนเมน้นเลยห้อเลยเฮ้ <laughs> <laughs> ทุกคน <laughs> สุดเลยนำ้นำพอมน้ำพอมยูโรทุกคนของงน้อ <laughs> ย มีเป็นอันเอวยกับเม่เนาะอันนี้เลยมาป้าแล้วออันเอเนอกใบนมมันเต็มเอาไว้กลางส่วนเป็นส่วนเป็นดอยในทุกคนมันฮาร์าาด,าด,ยาดยางนี่บัวกระไดเนฮาร์ดยางด้วยิงก็มักเนาะอันมีส่วนยางนะจะว่าข้องติ้งปลูกอยู่คนอยังบ่ทัานด้ยันปา้าเถออันนี้เป็นข้องแม่ข้องแม่ว่าอยู่นําเม่มีแต่อันเอื้อยกับอายซ่องคนอยู่กับเม่แล้วก็ จนไล่ก็อีอเมนเอ,อบบนือยกับไอ้ปาดแต่ว่าบางทีนัันย่ามเก็บก่อนแม่มาเก็บโซยเนา้องคนละเอือยบ่ทันก่อนอันนี้ปาดเลยซ้ำเซาเม,ามนบออม่อเอวยซ้ำเถื่อนาะปาดซ้ำเถื่อตอนเศ้าแล้วกว็มันเต็มอันนี้ยังบ่มบดดีเถนนื่ออันอย่งกิง้งอีกจุ่มพงหนึ่งนาะเพราะว่าอันถ้าเ่าพริกจะนี่เ่าปาดมันยังเข้านี่ได้นะ กองมาหมอม้อมือกองเป็นล้านเศร้าเนาะทุกคนเปลี่ยนมือกองใหม่ปลาจะฮ่าเพยอยออู่บ่ใช้เครืองขอนึกอยู่นนี้แน่นซุ้มขวนไปเบิ่งอย่างอย่างข้าวข้าวทุกคนข้าวทีกองยงามาโมอ้าชอว์แน่น อันนี้เวลาเผาป้านเขาอันอันนี้จะบุมียังปกนอนทุกคนเน้อคือแบบนี้เลยป้าน่ะจะบุมิยังปกแล้วก็ปา้นแล้วมันเอือยมันจะเอาน้ากดมาใส่เนาะเอาน้ากดมายอดใส่แล้วมันชิมจานมันจิงจะแค่นั่นห้า่เอากดซ้อนกัเพาะปะไว้เนื้นตกลงมาแล้วน้ําฝ้นมันจะปนนายางแล้วมันจะออกหมดเนาะยางมันจะไล่อกหมดมันเต็มกอกเลยจะบได้ยาง มันข่าวส่วเลยลุกมือจะมาลุกแบบน,นาเลยนะเบิรงวิวทุกคนเบิรงวิวเนี่ความสั้นเนาะส่วนในสั้นสันส้นโมเมนต์ส่วนเป็นเพียงเนาะอันนี้เก็บอันนี้ปาดไว้ดนหรอกมอกี่เมนอันส่งอาชิดทุกคนยางพลานี่ยมันเอาออกไปทางอัน ฟังไทยก็มีเนาะเอาอกไปทางอันฟังจีนก็มีเนาะแต่ว่ามีโรงงานอยู่ถึงท่านอยูย่หัวบานเนาะเขาจะเอาเห็ดรงงานยีดยางพลาาจ,จะเก็บมาค่าอยู่ท <c oughs> ่านหมดมือวันนี้เลยทุกคนไหมเก็บยางนะ <c oughs> ส่วนเนาะอันนี้เป็นตีนส่วนคนอัน,นเห็นพี่น้องเห็นขาวๆอยู่ฮันแม่นหนาอนนี้ล้านเศร้าเลยคนเที่ยวที่ซ่งมีขุดติ้งจะหักอันนี้เป็นเป่เปาเนาะของ้อไงล่าที่สุดของ้อไงข่อยหับก็ล่าอันน้อยไม่ข้อล้านเศร้าวิวส่วน เมื่อยเย็นดีไม่นอนเหอเกลี่ยงอย่างเมื่อเม่อเก็บได้เป่างนึ่ทุกคนเกลี่างพลายูส่วนสบายใจเป่าได้สาวเป่าอีอยงเอาัไปมัสอยเอน้องประสันก่อนไว้ได้ห้าคนเดียวอายบสบายยางพลาตอนนี้มันยูพีมัน โลหนึ่งสิบสามพันห้าร้อยกีบเนาะทุกคนเนาะสิบสามพันห้าร้อยกีบชุดเร็วเอ๋ยพาย่ายมันสิบสี่มันอะชุดเร็วเอ๋ยไข่มันสิบสี่เนาะนี่มันสิบสามโอ้เขียดยางไร่ทไร่ปะจะว่าเขาจะเก็บไปไข่เนาะเกณฑดยางนะมีคนซื้อเก็บเอาไปกาไว้เวลามีเพนจะปูกเนาะกาไว้ส่องปีละกะนเอากะเอาไปหลงปูนะคือพันอย่างอันนี้เนาะอันตัวนี้มันอันอหลองติ้งอัน เมันเอาน้ำพันจีนเนาะทุกคนเะต้นใหญ่อุ้มยู่บนจอดใหญ่สมควรนอันนี้ป้าปิดอันนั้นแล้วเนาะจนป้าเพลยพี่นนอะลง,ล,งลงมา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 จนจำลุมพี่เนาะจำลุมแล้วก็จึงเปิดหน้าไม่ทุกคนมองไหมต้นยางนะพอติ้งปูกแมน หลวงนี่มันแมนเราแต่ว่าหลวงนี่มันมันกวางคนนอะตอนนั้นมันอยู่บ้านนี่มันพองกิ้งปุ๊กก่อนมูเลยว่้ยุงขบเลยมันห่างพดเวลาฟ้าลมมันจะโบอ่าอิงกันได้เนทุกคนคือดังถึงเนาะมันจะอิงสกันแต่ว่าอันนี้มันมันเป่าว่างมันนันพดห่างกันโพดเนาะเด้หักปุชกีต้นเราคันฟ้าลมแหงไแเราก็หักเลยีดายสุดพี่น้องเอ้ยต้นใหญ่ต้นเต่ต้นใหญ่ใหญ่ว่างนี่ ส้นตัวนั้นก่อนหนึ่งเหรอทางนั้นเป็นส้วนไมคิดนะหักเทอหักว่าปุ๊ดดูเฉิงก็มีตัวหนึ่งพี่น้องเลยหักไล่ส้มควานเหรอเพราะว่า,อาตอนปลูกทำอีกกระบ,บุกหงเลยเนาะเอาตามมันอ่าผู้พ่นมีประสบการณ์ปล๊กเป็นคนจีนเนาะเขาจะเอามาแล้วก็บบอกวิธีพอตติ้งก็ขุดเองปล๊กเองลงมือเองเฮดมดบริจางเพิสักอย่างเนาะเมตติ้งกับพอติง้งเป็นคนเห็น อันนี้แถวนี้เมเนเะี๋ยว่าอันนี้มันหลวงมันหลงกว้างอันนี้มันห่างการกายอ่ะพี่เนอะติ้งก็อีฮา้าอยางกลับไปเหนื่อนเนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่ง้านสาวติ้งเอาวันคุน้อยเนาะเพราะว่ายัางน้อยได้สิบห้าปีซื้อเนาะสิบห้าปีส่วยกันไปเลยพี่เนอะมานเอ้พีจะให้เบิง่ง อันนี้นะอันนี้เป็นนาข้าเงินเมจิ้งแหละนาอยู่บ้านเนาะอันไทยบ้านข้องจิ้งเมนอยู splash. ่อย <c oughs> ู่บบเกียวเนาะตีข้าวเมนเวลาเกียวเราเขาจะมัดได้มีนัดม <oughs> ัดมัดได้มีกจึงเอาไล่ไล่อันได้มีนทุกคนไปสดิเ็ดได้มีเราตีเราทุกคนเนาะตีดีจะดีเลยบบได้ใส่จักเนาะาะว่ามันวิเทลวนอะวิเทลบ้านนอกใส่ใส่มือเนาะ เอามือถีอหน้าก่อบุกว่างแหละน่าเดียวจริงๆนะทุกคนคนั่นเห็ดพอซ้ำซาเพราะว่ามีซ้ำซ้ำคนเน้อยูด้วยเนาะมีมีแม่มีเ,มมเอื้อยแล้วก็มีอายนะพอแต่ว่าพอติ้งท่นเที่ยวิ้งอย่างน้อยอายุเจ็ดปีตั้งแต่ออกจากบ้าน<อ>เห<ล>พี่น้องเบิ่งในต้นยางเนาะที่ออกจากบ้านไปแล้วก็พอติ้งเที่ยทุกคนน่าอยู่บรรยากาศประมาณเออให้ทุกคนเบิ่งเนาะอันนี้เป็นน้ำโอธรรมชาตรกินทุกทุกมือนี่ก็งยังกินนะทุกคนเนาะ ีรมวมคนในไส้ไส้เมืมองตู้ขายทุกคนเลยโซ่แต่ว่าอันนี้สาวบ้านเขาจะมาขุดเอาไว้ปมปมน้ำแล้วตัวน้ำมันอย่างน,นั้นนำ้นำบอนำ้ำน้ำห้วยดังเดิมติ๊กฮับยางโตรีวิวหนาแล้วก็ฮับยางโตนะฮะเอื้อไปก่อนนะทุกคนเอือนี่แข้งแห้งสุดบางคนทางเข้าเหงอนหน่อยทางนี้บบไก่กันไลน่เนาะส่วนยางกับหน,า,หนาติ๊งนะนี่ของติ๊งลุยตัว ไอ้งานบะนินนนะคงตีงนี่บึงมาเบืองได้จักกิโลเนาะหนักหนักหนักสมควรไปเหงือนกันเนาะทุกคนน้ำบอ,อยังไซส์ไยทุกคนไปกินกินก็ได้เนาะน้ะนำบอ,อยท่านเนาะกินก็ได้คือกันทุกมือนี่ก็ยังกินแหละท่าสมมุิว่า นํากอกเนาะนําอันอ่าที่เฮาสร้างเองหั่หนน่ะเอามาติก็ให้ไก่พุ่นได้เด่อเหลือเต็มนะคัน่นว่านําบ่ออกแม่นต้องอาใั Number ่นําบ่อดังเดิมเนาะพากันมาตักมากินนี่นเนบิ่งทางไปเฮือนทุกคนมื้อนี้นน <laughs> ลูกส่วนา่าเอันก็บ่ไกล5นาทีก็บ่เนาะประมาณ3นาทีเ พบกับติ้งยูเฮวดนนะทุกคนจะจะให้บึ้งทุกคนเงินองติ้งเนาะเงินเงินเก่าเงินเดิมจอดแล้วจอดแล้วมังเมกับเอื้อยกับเลานออได้ซ้ำได้ซองฮาร์ปหรอ อันเป็นอันแมนอันโตเกาในแม่ข em, uh ้องติ่งาสวยมาคายบัวได้จักโหลเนาะทุกคนเป่าหนึ่งบหัวได้จักโหลน่าะรันเคลอบไ่งขาม่น่นหนัหนกนเป่ายืไนัเป่าย มึงนี่อย่างข้าวห่อเงมือนนะแต่โบเป็นเงินขอาปิ้งเนาะเหมอนของเมยกับเอวยเพราะว่าติ้งโบเป็นกุฎป้านเนาะมาสวยซื่อข้าวข้าวอันตัวนมัอย่างเก่าเนาะย่างป้าดไปไม่มือหรอกเนีะถกไปกนีก็จะถกกันนะข้าวข้าเนะ ยิ yeah. ่งคเดเคยเก็บบอททุกคนเลยยางเคยเห็ดทีมันเนาะริงบอกมานเตล่อนถามเมื่อวันนี้เนาะมาฮอนนี่บอกคำฮอนนี่ก็คำ ิงวาอยู่ในต้นคลิปเลยบเมนเส้นทางเราพี่น้องเราเม็นคำใดทุกเส้นทางเขากเป็นทางสูตรด้างมันน <nữa> ั <word> ่งด่สักมันรอบได้เหนนี้ ได้เงินเอาได้นึ่งสองสามี้ก็นได้สิเอ็ดเป๋าสิบสองนนี้แม่ใส่ใส่นี่นี่บิดมิดชาบะชาเป๋าเปลาตัวนั้นเนี่ยกมาพี่อีเมลตองบ่มน้ำมิดมาเลยเนี่ยเนี่ยทุกคนคือเกินบรรลอมแดงบมด้ยอันนี้แม่เลยเก็บมาไว้เผื่ออาทิตย์แล้วเนาะ โอเคเ็แตมันลุ้ระบไก็ต้าตังลางไม่ก็เป็นจังสิเอาแซวลงนี้โอ๋อนลงนี่อันนี้น่ะ กระลวงข้างกว้างเลยกันเนี่ยใส่หลวดกลางไว้บุเข้างมัดเลยเสื้อเส้อตัวใหญ่เลยต่าที่ก่อมัดทั้งงีมัดนี่แล้วก็มัดหนังมัดขึ้นนี้กันเอานี่ส้นมัดเน่อยเอ้ยงามบอทั้งห้อมทั้งงามทั้งหล่อใส่รถอดเราพี่น้อง เอามาค่ายายกับเว้ยไปเอาอยู่ก้นให้หยาไปใช่ไหมโซ่เป่าทั้งหมดสิบเอ็ดเป่าทุกคนสิบเอ็ดเป่าข้างเลยนี่เอามาค่ายติ้งมาค่ายอย่าไงคนล้านดอยเหมือนเราเกยเด้อ เหมออะ่รแล้วเหมอเห็นเลยน้องน้องเมื่อมานั่นเลยเหมอฮอตก็ดังเลยเส้นทางพี่น้องประมาณนี้ขั้นใดอ๋อกระพับเจ๊ซุนไกว เราพอน้ำเก็บเท่าน,นี้เนาะมัน้ำบ่ทำซุปเถอเ <c oughs> ส้นทางประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยเส้นทางบ้านติงเอฟดีเมืองล้านเจ้าวัดซัด <c oughs> หัวคอยนทุกคนโครงงานค่ายยางเนาะอยู่หัวบ้านเนาะทุกคนเขาจะเป็นรุ่นกับพี่น้องว่าจะได้ค่ายอีเดจักลอยลอีเดจักลานทุกคน เคยข้าเจ้าบ้านมาได้เดือนหนึ่งเนาะอย่างไอ้บอดแล้ออววันนิบย่างพูดนอนบนคนข้ายยางคนสิ่งสั่งนี่เนาะแอรเครื่องอพยางโร่งบ่นีนะมันนานเนาะเชียงมันหนักที่บริสเตรใหม่มาลุ้นกันไปเรืนน่อยเรื่ยนอนทีเดี๋ยวที่เป็นพ้นยาง จริงจริ no <welche> <flying> <robot> tá, ้งมาค่ายมาเอะไรเงินได้ในช่วงนั้นเมย์หลยได้ประมาณสามสี่ล้านเนาะกับเอวยเอวยกับเมย์แบ่งกันแต่ว่าทิ้งนีโมมีส่วนมามาสมค่ายซื้อเนาะได้อย่างได้อย่างสามร้อยสามรอยเจ็ดสามรอยแปดสิบเราทุกคนยังมีสาวร้อจะหัวสี่รอยเนาะย่างลงทำอิดคิดว่าสิบสี่สิบสี่ลงลงตัวยางแห้งทำอิดคิดว่าสิบสามพัน ชิปซ้ำซ้ำพันห้าเนาะแต่ว่าเขามาค่ายซ้ำมือกลมันชิปซ้ำพันห้าเดนี้มันลงเนาะมาค่ายมือนี้มีแตชิปจองพันห้าร้อยเนาะทุกคนเนาะเงินให้แม่์ไอแม่นับเ,บเบบงินเนาะทุกคนนับเป็นกองเป็นกองจบภารกิจแล้วเนาะทุกคนค่าย,ยางพลามือนี้เน,น,นาะฮาปพอมแล้วก็มาค่ายพร้อมความจริงมันน่าจะไดร่ไล่คนนี้เพราะว่หาเหาา่าฮาปมาเราปะไปด่วนแะ้วน,น้ำมันอ้กเนาะทุกคนเนาะ ยางราคายางก็ลง10ซอง1,500น้องคนอื่นมาค่ายซ่องซ้ำมือก้อนให้แม่นยางแม่น13,500น้องเขาคิดว่าจจะได้ราคาซ้ำเข้าแต่เมื่อมันลดเนาะบุค่ายกว็วยานมันอีลงอีกเนาะทุกคนเนาะเขาโอกขอบใจทุกคนเลยที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ติ่งเดี๋ยวติ่งจะรีวิวรีวิวบ้านของตัวเองให้เบิง่งเนาะเป็นเคิดน้องกสุดเลยพี่น,น้องถ้าผู้ใดยังมาเป็นเคยอยู่บ้านนี้ให้เบิ่งเส้นทางกันเนาะเส้นทางนี้มันคือขั้นใดเลยทุกคนปั่นขั้นใดเลือ่อนหมดเลย <worship bird> เด Hospital ี <il> ๋ยวติ <w mail> ้งจะระเบียบาเบิ่งอีกครั้งเนาะพบกันในคลิปต่อไปเลยทุกคนเนาะบ๊ายบายสบายดี